อย่าเพิ่งถวายน้ำบนหิ้งพระนะครับ ถ้าคุณไม่รู้ 4 สิ่งนี้ ระวังดวงตก ไม่ได้บุญ หรือได้บุญน้อยนะครับ ก็ขอสวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับ การถวายน้ำบนหิ้งพระนะครับ เป็นเรื่องที่ดีนะครับ หลายคนทำเป็นประจำ แต่รู้ไหมครับว่าจริงๆเนี่ยมี 4 ข้อที่ควรระวังนะครับ หากว่าคุณมองข้าม 4 ข้อนี้บอกตรงๆว่าบางทีเนี่ยการถวายน้ำบนหิ้งพระเนี่ยอาจจะไม่ได้ผลนะครับ บอกไว้ก่อนว่าผมเคยเป็นมาแล้วนะครับ เคยมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ ผมถวายน้ำบนหิ้งพระนะครับ แต่ บอกเลยนะครับว่าไม่ได้ผลเป็นเพราะอะไร เดี๋ยวมาฟัง 4 ข้อนี้นะครับ ถ้าคุณแก้ 4 ข้อนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าได้ผลนะ เมื่อก่อนเนี่ยชีวิตผมเนี่ยทำอะไรก็ติดๆขัดๆนะครับ ขนาดถวายแล้วนะครับ แต่พอแก้นะครับ ผมบอกเลย ชีวิตดีขึ้นเยอะนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ข้อที่ 4 นะ ตั้งใจฟังให้จบนะครับ เริ่มจากข้อที่ 1 ครับ คือ อย่าลืมทำความสะอาดหิ้งพระนะครับ ข้อนี้สำคัญที่สุดนะครับ ก็ หิ้งพระเนี่ยเพื่อนๆควรเช็ดควรทำความสะอาดบ้างนะครับ แน่นอนองค์พระเนี่ย อาจจะใช้ผ้าแห้งเช็ดก็พอนะครับ เพราะว่าพระเดี๋ยวนี้เนี่ยมีราคานะครับค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ใช้ผ้าแห้งหรือกระดาษแห้งๆเช็ดหรือทำความสะอาดพอ แต่บริเวณพื้นของหิ้งพระนะครับ ให้ ทำความสะอาดพยายามอย่าให้มีฝุ่นนะครับ เช็ดฝุ่นออกไปนะครับ คือถ้าฝุ่นเคลอะฝุ่นเยอะฝุ่นหนาเนี่ยเช็ดออกไปซะนะครับ พยายามอย่าให้บนหิ้งพระสกปรกโดยเด็ดขาดนะครับ เพราะถ้าหิ้งพระสกปรกเนี่ยผมบอกเลยว่ายากที่ท่านจะไหว้หรือ ถวายน้ำบนหิ้งพระแล้วได้ผล ผมโดนมาแล้วนะครับ พอเช็ดพอทำความสะอาดเชื่อไหมครับ ชีวิตพลิกผันชีวิตพุ่งเลยนะครับ จากทำ YouTube เนี่ย เมื่อก่อนทำอะไรก็ติดติดขัดขัดไปหมดนะ แต่พอแก้ตรงจุดนี้จุดเดียวอ่ะมีคลิปแสนวิวกลับมาเลยนะครับ แล้วก็ทำอะไรก็กลับมาดีกว่าเดิมนะครับ ดังนั้นเนี่ยข้อที่ 1 คือให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ ไปทำความสะอาดหิ้งพระของตัวเองก่อน ย้ำนะครับ ไปทำความสะอาดหิ้งพระให้สะอาดนะครับ ทางด้านบนและช่วงล่างนะครับ ไปทำความสะอาดเช็ดนะฮะ ให้สะอาดนะครับ ส่วนองค์พระเนี่ยใช้แค่กระดาษแห้งๆ หรือว่าผ้าแห้งๆก็พอนะครับ เพราะอย่างที่ผมบอกไปเนาะพระสมัยนี้มีราคานะครับ ข้อที่2นะครับ ภาชนะที่ใช้เนี่ยต้องสะอาดและเหมาะสมนะครับ ควรใช้แก้วน้ำขันน้ำหรือขวดน้ำที่สะอาดนะครับ อย่าใช้ของที่มีรอยร้าวหรือรอยแตกนะครับ มันจะเป็นเหมือนการที่เราเนี่ยไม่ค่อยเคารพพระ ไม่ค่อยเชื่อพระนะครับ หรือ รอยแตกร้าวเนี่ยในทางความเชื่อ เชื่อว่าเป็นสัญลักษณ์ของการ ทะเลาะเบาะแว้ง การพูดคุยตกลงกันไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยอย่าใช้นะครับ ไม่ควรใช้ภาชนะที่เคยใส่ของที่ไม่บริสุทธิ์มาแล้วนะครับ เช่น แก้วที่เคยใช้ดื่มสุราหรือของมึนเมาห้ามเอามาใช้นะครับ หรือแก้วที่เอาไปทอยลูกเต๋าหรือไปเล่นอบายมุขต่างๆ อย่าเอามาใช้นะครับ ข้อนี้ถือว่าหวงห้ามเลยนะครับผม ข้อที่3นะครับ น้ำที่ใช้เนี่ยต้องสะอาดและสดใหม่นะครับ ควรถวายน้ำหิ้งพระทุกวัน หรือตามสมควร ไม่ควรปล่อยให้น้ำขังจนมีตะไคร่ บางบ้านเนี่ยบอกเลยนะครับว่า ถวายแล้วไม่เฮงไม่ปังไม่รุ่งสักทีนะครับ ไปดูหิ้งพระ โอ้โห ถวายไว้ไม่รู้กี่วันแล้วนะครับ น้ำนี่ตะไคร่ขึ้นเลยนะฮะ หรือว่าบางทีเนี่ย เก่ามากนะครับ ดังนั้นเนี่ยควรเปลี่ยนน้ำ บนหิ้งพระในทุกๆวันนะครับ ห้ามใช้น้ำเหลือจากการดื่มนะครับ มาถวายโดยเด็ดขาด ระวังได้บาป เป็นการไม่เคารพพระนะครับ เพื่อนๆครับ เพื่อนๆพี่ กัลยาณมิตรทุกท่านครับ ก็ ห้ามใช้น้ำเหลือมาถวายเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าพระเนี่ยเราต้อง ทำน้ำใหม่ให้ท่าน ไปกรอกก็ได้นะครับ บางบ้านมีเครื่องกรองน้ำเนาะ ไปกรอกเครื่องกรองน้ำนะครับ ย้ำนะครับ บางบ้านเนี่ยมีน้ำใหม่เนี่ย ง่ายๆ ไปล้างขวดเก่า แล้วก็กรอกที่เครื่องกรองน้ำนะครับ เช็ดปากขวดนิดนึง ล้างด้วยน้ำเปล่าเนี่ยแหละนะครับ หรือนะครับ อย่าเอาน้ำเจือปนมานะครับ บางทีเนี่ยผมเห็นน้ำไม่สะอาดเนี่ย ผมก็ ใช้คำว่า เปลี่ยนน้ำใหม่นะครับ ถ้าบ้านใครมีเครื่องกรองก็ง่ายหน่อยนะครับ กรองใหม่ นะ แต่ถ้าบ้านใครไม่มีเนี่ย ก็อาจจะพยายามทำให้น้ำสะอาดนะครับผม ข้อ4ครับ ข้อนี้สำคัญสุดนะครับ ควรมีจิตใจที่สงบและเคารพในขณะถวายน้ำนะครับ ในขณะที่ถวายน้ำเนี่ย ควรตั้งจิตให้เป็นกุศลนะครับ ขณะถวายน้ำควรกล่าวคำบูชา ระลึกถึงคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์นะครับ กล่าวเป็นภาษาไทยก็ได้นะครับ ข้าพเจ้าและครอบครัว ขอถวายน้ำนี้ต่อคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ นะครับ ในการถวายน้ำเนี่ยมี การระลึกถึงนะครับพุทธานุสติธรรมานุสติ สังฆานุสติ3อย่างนี้เป็นกรรมฐานนะครับไม่ใช่ เรื่องที่ผิดนะครับเป็นเรื่องที่ดีพุทธานุสติคือระลึกถึงพระพุทธเจ้าธรรมานุสติคือการระลึกถึงพระธรรมเจ้าสังฆานุสติคือการระลึกถึงพระสงฆ์เจ้านะครับเทวานุสตินะครับนึกถึงเทพที่คุณนับถือเทวานุสติเนี่ยก็เป็น หนึ่งในกรรมฐานนะครับผู้ที่ได้ไปเกิดเป็นเทพเป็นเทวดาเนี่ยชาติก่อนเขาทำบุญบารมีมามากกว่าศีลห้าแน่นอนนะดังนั้นเนี่ยเทวานุสติไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะครับและเทพเทวดาที่บรรลุธรรมไปแล้วเนี่ยมีเยอะมากๆดังนั้นอย่าไปลบหลู่ดูหมิ่นท่านนะครับไม่ควรถวายน้ำด้วยอารมณ์เร่งรีบหรือทำแบบขอไปทีนะครับบางทีเนี่ยการที่คุณถวายน้ำด้วยอารมณ์ที่เร่งรีบนะครับอยากทำให้เสร็จหรือทำแบบขอไปทีเนี่ยบอกเลยว่าบางทีเนี่ยองค์เทพท่านก็ไม่ได้มารับรู้นะครับทำให้ไม่ค่อยได้ผลหรือได้ผลน้อยกว่าที่ควรนะครับผมดังนั้นเนี่ยครับ หากคุณสามารถปฏิบัติตาม4ข้อนี้ได้นะครับการถวายน้ำบนหิ้งพระเนี่ยจะช่วยเสริมสิริมงคลให้กับชีวิตได้ดีมากยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับก็ตั้งจิตอธิษฐานนะครับใครที่มาฟังคลิปนี้ขอให้มีแต่ความรุ่งเรืองร่ำรวยแล้วก็ประสบความสำเร็จกันทุกท่านทุกคนเลยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเพียงวิธีเสริมดวงเท่านั้นหากเพื่อนๆท่านใดนะครับอยากลงมือทำนะครับตอนนี้ผมแนะนำว่าให้ใช้ระบบหาเงินด้วยวิธีออนไลน์ผมสอนจากประสบการณ์ผมเองและหาข้อมูลอื่นๆเข้ามาร่วมด้วยนะครับใครสนใจนะครับตอนนี้ผมมีคอร์สเข้ามาเรียนได้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ